ก็สวัสดีครับผมหลังจากที่ปล่อยโปรแกรมเวอร์ชัน19 ไปก็ จะมาทำการจับฉลากนะครับสำหรับกิจกรรมของเมื่อวานนะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้ ครู่นะครับ กิจกรรมนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับผมวันที่3นะครับระยะเวลากิจกรรมก็หมดไปแล้วนะครับแต่ ก็จะเปิดกิจกรรมนี้ของวันที่5อีกนะครับก็รอเติมกันได้เลย สำหรับกติกาก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับผม ก็เรามาจับฉลากกันเลยนี่คือ ID ที่เติมเมื่อวานนะครับ ผู้โชคดีคนแรกจะเป็นใคร ID นี้เลยนะครับผมจะได้รับ point คูณ 10จาก ID จากราคาบัตรที่เติมไปนะครับผม แล้วมาดูคนที่2กันเลย คนที่2นะครับท็อป082นะครับผมก็จะได้รับเหมือนกันครับผมเป็น point คูณ 10 จากราคาบัตรนะครับก็สำหรับกิจกรรมดีๆอย่างนี้ก็มีมาเรื่อยๆนะครับติดตามเอาในแฟนเพจเอานะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ลาก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน คลิปจับฉลากของวันที่5แล้วกันครับ ขอบคุณครับ